โอ้ยนี่ของแท้
โอ้ก็เริ่มอะไรกิน กินเขาจะใส่เข้า ก็เริ่มอะไรกิน
พี่น้องมื้อนี้มื้อออกพรรษาเป็นบอยบุสโล
แม่น
กลับมาอันบวงสรวงค่ะมื้อนี้วายพี่น้องว่าเบิ่งอันนี้ไข่ปลาเค็งเขามื้อแรกของก่อยมื้อเช้าตื่นแต่ตีห้าค่ะ บินมาแต่ยามมื้อเช้าเอาบ่เป็นไข่
ใครอยู่นี่
สดน้ำมันก็ดู
มามาแม่ดองมากินเขา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันมีความขมอำลำหน่อยๆมันเป็นขมอย่างบุด
ฮะขม บักบวบมั้ง
บ่
อืม
อืม ปกติปลาเค็งนี่จะเอาไปปิ้งเมื่อนี้แม่ข้อออมมัน
แกงแกง
แกง ไอ้บุกินเขาปะ
กินแล้วเนาะ
อืม
เอาให้แม่
แดง ขอขอยกฝีมือหน่อยนะจะเข้า
ห้ามเอาซั่วใส่กันนะ นะห้ามเอาซั่วใส่กัน
อืมสัวใจก็บ่เป็นหยังหรอก
หนูไม่ชอบ
อืมพี่น้อง ตำบักหุ่งเหิ่ม
มามาไอ้กินข้าว
อืม
ครับขอบคุณครับ
อ๋อ พี่กระปูดอง
อืม
พี่กระปูดองกินมาก่อนหมู อันนี้โยกหนีหมูมากอยู่ได้เดี๋ยวนี้ อืม แม่พ่อไปจ้า ตำบักหุ่ง อืม ฉันได้แบงค์มาจาก อีกจะค่ำมันสีรสชาติแตกต่างกันเลยตำบักหุ่งเหิ่มสิมีความแบบ อืม อืม